สวัสดีครับผม วันนี้มีเมนูนะครับ ต้มยำปลาทูนะครับ ต้มแบบตั้งเหนือของเขานะครับยำแบบตั้งเหนือของเขานะครับ ก็จะมีปลาทูนึ่งนะครับไปใส่มาเรียบร้อยแล้วนะครับ มีพริกป่นครับ มีเกลือมีชูรสนะครับ มีมะแคนกระเทียมแล้วก็กะปินะครับผม มีผักไฟหรือผักแพรวนะครับผักป้อมเปอร์นะครับผักป้อมผักหอมนะครับ ตั้งน้ำนะครับ ใส่ใบมะกรูด ใส่ตะไคร้แล้วก็ใส่มะเขือแจ้ลงไปครับผมสูตรของผมนะครับ รอจนกว่าน้ำจะเดือดนะครับ น้ำของเขาเดือดแล้วนะครับเอามาพักไว้นะครับเอาพริกลาบของเขาลงไปพัดก่อนนะครับ ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยครับผม พริกลาบพริกป่นเครื่องปรุงต่างๆครับ หลังจากนั้นใส่ปลาทูลงไปพัดครับเพื่อเกิดความหอมมันนะครับ เหยาะน้ำลงไปเล็กน้อยนะครับผม เพื่อเกิดความหอมนะครับ น้ำซุปที่เขาต้มไว้นะครับผม จริงๆแล้วเอาปลาทูไปต้มนะครับ มันจะเกิดความหอมครับ พอดี เขาเขาลัดขั้นตอนนะครับ ใส่ให้ก่อนครับ ใจสูตรนี่นะครับ ใจได้เหมือนกันนะครับ ใส่ไปครับผม หลังจากนั้นนะครับ เติมน้ำลงไปครับผมรอจนกว่าน้ำจะเดือดนะครับ ปลาทูของเราก็จะใกล้สุกนะครับผม ปรุงรสให้เรียบร้อยนะครับ ปลาทูของเราสุกแล้วนะครับ ใส่ผักของเราลงไปครับผม อื้อหือหอมๆเลยครับ เสร็จแล้วปด จริงๆแล้วเมนูนี่นะครับ สามารถเอาวุ้นเส้นใส่ก็ได้นะครับอยู่ที่คนชอบนะครับ เดี๋ยวไปตักใส่ถ้วยใส่จานก่อนนะครับ มาครับผมเรียบร้อยแล้วนะครับ เมนูต้มยำปลาทูนะครับยำแบบตั้งเหนือของเรานะครับ น่ากินมากครับผม สีสันได้เลยนะครับ ได้ความหอมของมะแข้นนะครับ ผักแพรวหรือว่าผักไฟเฮาด้วยนะครับผม ได้ความหอมของมะเขือแจ้แล้วนะครับ เมนูนี้นะครับ ลองไปทำกันพอนะครับผม ง่ายๆนะครับ แต่ว่าอร่อยนะครับผม ขอบคุณหลายๆนะครับ ขอบคุณนักๆนะครับเน้อที่เข้ามารับชมครับ สดฮ้อนๆครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ